สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ มารับแม่แก่เรากลับบ้านแล้วครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวตรวจดูสิเป็นไง เอา โอเคเลยลูกพี่ทำได้ดีมากเลยเนี่ย สวยสวยสวย นะครับลูกพี่ทำให้แจ่มเลย น่าจะเก็บสีกันนิดนึงนะโอ้ลูกพี่ก็ไปเก็บสีให้กันเลยเว้ย มารับรถละไหนอะไรห้องมีทั้งแน่ อันไอ้มูเล่ได้เปลี่ยนปะ ตัวหนึ่งกันวะครับผม สวยโอเคโอเค ผ่านละ ก็มาเอากลับบ้านครับเพราะว่าวัน ประมาณวันเสาร์ผมต้องไปเกี่ยวข้าวที่สุรินทร์ครับ หมดไป เดี๋ยวเราไปเคลียร์ตังค์ในบริษัทก่อน ว่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่อะไรยังไง ป้าด สั่งเขียวแต่งตัวรอเถอะวะ หมดไปยังไง
ที่แรกว่าจะออกไปข้างนอกไม่ฝนตกมันเลยไม่ได้ออกไป
โอ้ไปได้ชำนาญ
งาน ก็มันไปแล้วตีที่ห้า
อันนี้คนเห็นยังมาเปลี่ยนบูทดิชูเฟอรินดิ
ไม่ ลูกน้องดีดเฮ็ดพังหมด
โอ้ลูกน้องดีดฟังไว้เด้ออย่าดีดเด้ออย่าดีดเด้อ อย่าดีดอย่าดีด
ลูกน้องดีดไหม
โอ้ดีด
ไม่พังเบิดก็เริ่มเห็ดไหม้
โอ ไปงัดต่อติ
นึกว่าดีด
โอ้ดีด
ดีดว่ามันนี่ไปแก่เลยแล้วไม่เชื่อมไม่เชื่อมมันนี่ไม่
บิดบ่ถือทรง
มันนี่ มันนี่
มัน
มันบ่หมุน
ลูกเบี้ยวบ่ได้ลูกเบี้ยวบ่ได้ ตั้งลูกเบี้ยวบ่ได้
มันตั้งบ่ได้
ฝืนแล้วนอนไปมาได้เลย
มันบ่หมุนเลยหัวเดียว
ถ้าทำไม่เป็นอย่าทำนะครับ ให้ช่างเขาทำดีกว่า เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายประมาณนี้แหละ เอาหมดไปละ
หมดแล้ว
ไปเคลียร์หน้าข้างหน้าก่อน เพื่อเอารถขึ้นก่อนไป
เดี๋ยวเอาบันไดลงให้
รถขึ้นก่อนเลยเอาบันไดลงไป
เดี๋ยวเอามาเบิดพ่อว่ามีสิ่ง
เอาก็จะไปเกี่ยวเตะเขาน่ะคือเข้าเกี่ยวหลาย
สิไปวันเสาร์นี่เสียวขั้นไม่ไปขั้นนี้เอาไว้
ที่บ้านน้องกรุงก็เห็นเขาเกี่ยวหลายเด้อกลับบ้านอาทิตย์
เส้นทางนั้นวะ
งาน
เส้นน้องคู่เส้นนั้นน่ะ
เห็นตากเขาเต็มอยู่
โอ้
กลับบ้านเหมือนเสาร์
กดแม่ขึ้นแม่กดล็อกไว้แม่ ไปล็อกเบรกไว้ ฮะ ไปล็อกเบรกไว้ไปล็อกเบรกไว้ล็อกล้มไว้
มาทานมาทาน
ฟ้าพิจาอะไรเลยพอดีเลยวะทางลงเลย